บางทีมื้อเช้าผมก็กินก่อนไปเล่นเวท บางทีก็ไม่ได้กินนะ คือทดลองมาทั้งสองแบบแล้วอะว่ากินกินก่อนไป cardio ตอนเช้ากับกับไม่กินอ่ะเออท้องว่างๆไปไปเดิน cardio มันก็ผมว่าให้ผลลัพธ์ไม่ต่างกันอ่ะช่วง diet ครั้งที่แล้วก่อนที่เอ่อก่อนที่เริ่มจะแบบจะเริ่ม lean lean อ่ะ body fat ผมอยู่แถวแถว สิบ สิบเอ็ด สิบสองเปอร์เซ็นต์ประมาณนี้แล้วกัน คือจริงๆมันก็แถวแถวสิบเลยแหละ แต่ว่าผมคิดว่าสิบเนี่ยมันอาจจะต้องแบบเออแห้งกว่านั้นอีกนิดนึง ก็ลดลดได้เหมือนกันอ่ะ คือกินกินมื้อเช้าเสร็จประมาณแบบเก้าโมงเนี้ยก็ไป เข้ายิมต่อเลย คือประมาณเว้นประมาณครึ่งชั่วโมงเองมั้ง แต่ว่า คือมื้อเช้าอ่ะมันกินกินแบบไม่ได้แบบแน่นท้องมากไงส่วนใหญ่
ให้ดูมื้อเช้าก่อนไปยิม นี่ กินเป็น ขนมปังครับ ขนมปังปิ้งสี่แผ่น
คนที่แบบออกกำลังกายจริงจังนะ คือเขาจะกินแบบอาหารคล้ายๆเดิมอ่ะ ไม่ได้แบบเปลี่ยนเมนูแบบวันหนึ่งกินสี่ห้าเมนูอะไรเงี้ย มันก็ มันก็มันก็มีคนทำเหมือนกันนะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราเราอยากจะสังเกตพฤติกรรมตัวเองอ่ะ การกินอะไรแบบสมมุติว่าวันหนึ่งเราเราเตรียมอาหารอย่างเมื่อวานเงี้ยผมทำกะเพราใช่ป่ะ ผมก็กินกะเพรามันแบบ สามสี่ มื้ออ่ะ คือทั้งวันก็กินเมนูเดิม มันจะเฝ้าสังเกตตัวเองง่ายว่า เฮ้ยเรากินอาหารอยู่ประมาณเนี้ยแล้วมันเป็นยังไงสำหรับคนที่แบบไม่ไม่ได้นับแคลไม่ได้แบบนับสารอาหารอะไรเงี้ยคือสังเกตคร่าวๆประมาณนี้คือให้แบบ เราอะเห็นเห็นว่าหลักๆเรากินข้าววันละกี่มื้อ เรากินมื้อของว่างวันละกี่มื้ออะไรเงี้ยเราก็มาปรับเปลี่ยนพวกเมนูอาหารได้อ่ะสมมุติว่า เรากินข้าววันละสามมื้อใช่ป่ะแล้วก็กินโปรตีนมื้อละเท่าไหร่ดีมื้อละร้อยสองร้อยกรัมเงี้ยอ่าเนื้อสัตว์ร้อยสองร้อยกรัมก็ประมาณฝ่ามือใช่ไหม เราก็มาเปลี่ยนเมนูบ้างอ่ะวันนี้กินไก่พรุ่งนี้กินเป็นปลาอะไรเงี้ยเออเปลี่ยนเป็นเนื้อเป็นอะไรก็ว่ากันไปแต่หลักๆอ่ะผมก็จะทำประมาณเนี้ยอืมก่อนก่อนที่จะแบบ ไปลงเรื่องของการนับแคลอรี่หรือไปลง detail เรื่องสารอาหารอะไรเงี้ยคนที่เพิ่งเริ่มต้นแล้วอยากอยากจะแบบทำวิธีเนี้ยแต่ยังยังนับแคลไม่ค่อยเก่งก็ไม่เป็นไรนับมื้อแล้วก็สังเกต อาหารที่ตัวเองกินนะว่าว่ามันอยู่ประมาณเท่าไหร่แล้วก็มามาปรับใช้ได้หรือว่าบางคนบางคนอาจจะทำเป็นแบบเดี๋ยวนี้คือนิยมแบบไอ้นี่ใช่ไหม ไอ เอฟ ใช่ป่ะเออ ไอ เอฟ เนี่ยก็ก็แล้วแต่คนอีกบางคนเขาแบบไม่ค่อยว่างเลยวันหนึ่งกินได้แค่มื้อสองมื้อแล้วที่เหลือคือต้องแบบทำงานยาวๆอย่างเงี้ยก็ก็ได้เหมือนกันเพราะว่าผมผมก็เคยทำ ไอ เอฟ มาคือ อย่าง จะเริ่มมื้อแรกตอนเช้าเนี่ยคือมื้อเที่ยงเลยแล้วก็ไปหยุดกินเอาสองทุ่มก็คือ สิบหกทับแปด อดอาหารสิบหกชั่วโมงอ่าช่วงที่อดอาหารก็แบบกินน้ำกินกาแฟดำกินอะไรที่มันแบบไม่มีน้ำตาลเลยแม้แต่พวกแบบไอ้น้ำตาล ศูนย์เปอร์เซ็นต์ อะไรเงี้ยก็ก็ไม่ได้ใส่เลยนะคือช่วงที่ทำ ไอ เอฟ เนี่ยแล้วก็มากินมื้อเที่ยงใช่ป่ะมื้อเที่ยงแล้วก็กินอีกทีนึงตอนเย็นอาจจะประมาณ ห้าถึงหกโมงเย็นอย่างเงี้ยแล้วก็ สองทุ่มก็หยุดกินเออมันก็จะแบบ เนี่ยถามว่ามันมันมันก็ไม่ได้แบบเป็นสูตรอะไรที่มันเป็นของมหัศจรรย์อะไรนะมันคือหลักๆอ่ะมันคือ ตัวพลังงานกับสารอาหารที่เรากินเข้าไปในร่างกายอ่ะมัน ถ้าร่างกายมันสามารถเอาไปใช้ได้หมดเผาผลาญหมดมันก็ไม่ไม่ได้เก็บเป็นไขมัน อืมคือไม่ไม่ใช่แบบว่าเฮ้ยยิ่งทำ ไอ เอฟ เนี่ยยิ่งแบบกินน้อยยิ่งแบบวันกินวันละหนึ่งชั่วโมงวันละหนึ่งมื้อแล้วมันจะแบบมันจะผอมคือกินวันละหนึ่งมื้อนึกออกป่ะว่า อ่ะอย่างของผมสมมุตินะว่า ผมเผาอยู่สัก วันหนึ่งเนี่ย สองพันห้าร้อย แคล แล้วลองคิดดูถ้าผมกินวันละมื้ออ่ะโหกินยังไงวะถ้าถ้าพูดถึงแบบสารอาหารที่ดีนะไม่ได้นับเป็นจังฟู้ดเป็นแบบอาหารแปรรูปอะไรอย่างงี้นะถ้านับเป็นสารอาหารที่ดีอ่ะผมต้องกินอาหารเยอะขนาดไหนวะถึงจะได้แบบมื้อเดียว สองพันห้าร้อย แคลอ่ะยากบอกเลยว่ายากยากมากคือต้องกินจนแบบจนแน่นท้องอืดจนแบบอาจจะนอนไม่ได้เลยก็ได้เออถ้าเกิดถ้าเกิดกินวันละมื้ออ่ะส่วนใหญ่ก็คือ จะทำงานทั้งวันแล้วก็เล่นเวทอะไรเรียบร้อยเสร็จใช่ป่ะแล้วก็ตอนเย็นมากินอะไรเงี้ยมันก็จะแบบ คือผมลองแล้วอ่ะคือมันไม่ค่อยเหมาะกับตัวผมตรงที่ว่า มันกินแล้ว แบบบางทีเรากินอาหารเยอะๆอย่างเงี้ยอย่างมื้อละพันแคลอย่างเงี้ยมันจะอืดท้องแล้วก็รู้สึกง่วง ความ productive มันมันลดลงอืมก็เลยแบบเอ้ยกินกระจายกระจายหลายๆมื้อดีกว่าแบบอ่าช่วงที่แบบเราเล่นเวทสร้างกล้ามเนื้ออย่างเงี้ยให้มันแบบสังเคราะห์โปรตีนตลอดเวลาให้ร่างกายมันมีการใช้อ่าตัวโปรตีนที่เรากินเข้าไปเนี่ยมื้อละสามสิบ สี่สิบ ห้าสิบกรัมอะไรอย่างเงี้ยเออกินกระจายกระจายมื้อคือผมจะสะดวกแบบนี้มากกว่าคนที่แบบอ่าอย่างผมเนี่ยตัวใหญ่ๆก็ มากินทีหนึ่งมื้อละพันสองพันแคลมันก็มันก็ไม่ไหวอ่ะมันก็รู้สึกแบบแน่นไปก็เลยแบบไม่ไม่ค่อยได้ทำ ไอ เอฟ ครับจะทำจริงๆก็อาจจะเป็นวันที่แบบ วันไปกินข้างนอกอ่ะอ่าวันที่แบบไป cheat meal สมมุติว่าไปกินแบบปิ้งย่างเงี้ยผมก็จะแบบ อดอาหารยาวๆเลยแล้วก็กินวันนั้นอ่ะมื้อเดียวเลยคือกินปิ้งย่างมื้อเดียวแล้วก็อยู่ยาวๆเลยทั้งวันเงี้ยอาจจะมีกินแบบขนมอะไรเล็กๆน้อยๆอีกวันที่แบบอ่าเราแบบไป cheat อย่างเงี้ยสมมติว่าแบบเอ้ยเราลดน้ำหนักมาได้ระดับนึงแล้วไขมันเริ่มอยู่ตัวอ่าลดมาสิบกิโลแล้ว body fat ลงไปเยอะแล้วน้ำหนักเริ่มแบบอยู่แบบนิ่งๆเสถียรไม่ค่อยแกว่งขึ้นแกว่งลงแล้วก็แบบเออไปมีแบบไป cheat บ้างไปกินอะไรที่แบบเราอยากกินบ้างเงี้ยก็ ผมก็จะใช้วิธีการเหมือนทำ ไอ เอฟ เออกินมื้อเดียวไปเลยมื้อใหญ่ๆแล้วก็ แค่นั้นวันนั้นหลักๆพอ เมื่อวานที่ผมบอกอะเวลาเล่นเวทเสร็จใช่ป่ะมันผมจะเล่นพวกเคเบิลปิดแต่จริงๆเคเบิลมันเป็นท่าที่เอาไว้เปิดได้มันเป็นท่าที่เอาไว้ warm กล้ามเนื้อเนี่ยอย่างวันนี้จะเล่นพวกหลังช่วงบนใช่ป่ะเล่นเป็น upper back อย่างเงี้ย พวกสะบักพวกอะไรพวกนี้มันต้องการการ warm ที่ดีครับบางทีพวกข้อศอกพวกอะไรพวกนี้เวลาเราเล่นหลังใช่ป่ะมันจะใช้น้ำหนักค่อนข้างเยอะแล้วก็บางทีมันมีการแบบกระตุกปุ๊บอย่างเงี้ยอืม ก็เล่นเคเบิลให้แบบ ให้มันยืดก่อนบางคนเข้าใจว่าการ warm เนี่ยคือการที่แบบเราไปยืดไปอะไรไปเหยียดอะไรเงี้ยแต่จริงๆการการยืดแบบนั้นอ่ะมันคือการเขาเรียกว่า cool down เว้ยการ cool down คือทำให้ร่างกายมันเย็นแต่เวลาการ warm up อย่างเงี้ยอืม warm up อย่างเวลาเราเล่นใช่ป่ะเราจะแบบอ่ะมีการขยับกล้ามเนื้ออะไรเงี้ยอาจจะเล่นเป็นท่านั้นเลยแล้วก็ น้ำหนักเบาๆก่อนแต่อย่างของผมผมเล่นเป็นแบบพวกอย่างเงี้ยฟิตเนสมีเคเบิลใช่ป่ะก็เล่นเป็นเคเบิลแล้วก็เนี่ยดึงอย่างเงี้ย warm warm ให้กล้ามเนื้อมันพร้อมทำงานแต่สำหรับใครที่ไม่มีพวกเคเบิลเงี้ยก็ใช้พวกแบบดัมเบลก็ได้แล้วก็แบบสมมุติว่าเราเล่นเป็นท่า one arm dumbbell row ใช่ป่ะ ก็เล่นน้ำหนักแบบสองโลสามโลก่อน warm ก่อนอืมห้าโลอะไรเงี้ย warm ให้มันได้แบบเออจับ feel ให้กล้ามเนื้อมันพร้อมจะแบบ รับกับภาระรับกับน้ำหนักเยอะๆแล้วก็อ่ะเล่นมันจะได้แบบโฟกัสได้อ่าแล้วก็มาเล่นเนี่ยตัวผมจะเล่นตัว River Row เปิดแต่ว่าจับจับเป็นแบบจับกว้างอย่างนี้ครับ จับกว้างเงี้ยมันจะเล่นแบบเนี่ย จะเล่นโดนพวกหลังช่วงบน ผมจะดึงดึงแบบดึงเร็วแต่ว่าเวลาต้านก็จะลงช้ากว่าหน่อย แล้วก็ที่ไม่ไม่ได้ขึ้นไปไปยืนเนี่ยตรงเนี้ยเพราะว่าตัวมันเลย เห็นนะ ตัวมันเลยตัวมันเลยเข้ามาเนี้ย ก็เลยยืน ตัวสูงไงครับก็เลยยืนแบบยืนอย่างนี้ดีกว่ามันรู้สึกแบบ position ตำแหน่งในการเล่นมันมันง่ายกว่าอืม เนี่ยก็ยืน ยืนกลางขาเอาแต่ถ้าเกิดใครที่แบบว่า สักผมว่าสักร้อยเจ็ดสิบอะกำลังกำลังดีเนี่ยกับตัวเนี้ยมันจะ ตรงเนี้ยมันจะเป็นแบบ chest support คือ บางคนไปเล่นพวกอย่างเงี้ย พวกท่า row ใช่ป่ะเราไปแบบก้มก้มเยอะบางคนแบบ แรกๆอะเล่นแล้วมันมันจับ feel เวลาดึงอะบีบไม่ได้ ก็เลยแบบถ้าเกิดใครยิมใครมันมีเครื่องเนี้ย ตัว chest support เนี่ยมันมันเล่นง่ายกว่า เราไม่ต้องแบบไปพะวงตรงหลังไงแล้วก็พิงไปเลย พิงไปแล้วก็ดึง มันก็จะใส่พวก load น้ำหนักอะไรได้ค่อนค่อนข้างเยอะนะอย่างอย่างถ้าเล่นเป็นแบบอย่างเงี้ยจับ จับ hammer จับตรงๆเงี้ยมันก็จะ ดึงง่าย เดี๋ยวเพิ่มน้ำหนักซะหน่อย นี่ สีสันสวยงามเขียวเหลืองแดง อันนี้ยี่สิบห้า สิบห้า ก็เป็นสี่สิบละ นี่ก็สีเขียวอีกสิบ สิบโลก็ห้าสิบ เนี่ยผมเล่นอยู่ประมาณเนี้ยไม่ไม่ได้แบบ ไม่ได้เยอะมากจนแบบว่า ต้องกระตุก เล่นแบบเน้นๆนะครับ control หน่อย แต่พักเซตก็ประมาณ นาทีถึงนาทีครึ่งบางทีก็สองนาทีครับไม่ได้ตายตัว เครื่อง machine row มันมีเล่นมันมีเล่นจับสองตัวอย่างเงี้ยบางบางที่บางที่คือเล่นสามารถเล่นแบบจับตัวเดียวได้บางที่มันเป็นแบบ grip แบบจับคู่เงี้ยมันมีที่จับสองอันแล้วดึงพร้อมกันใช่ไหมแต่ถ้าเกิดเราเล่นอันเดียวอย่างเงี้ย มันจะเป็นการเล่นแบบตัวปีกเว้ยตัวตรงตรงเนี้ย เนี่ยเวลาเรายืดใช่ป่ะเวลาเรายืดเนี่ยไอ้ตรงเนี้ยมันจะยืดสุด เนี่ยสมมุติว่าถ้าเล่นข้างเดียวเราจะเน้นปีก ปุ๊บดึง ดึงแทงศอกลึกๆแต่อันเนี้ยผมจะเล่นเป็นแบบหลังช่วงบนช่วงแบบสะบักช่วงบ่าด้านบนอ่าก็จับจับเป็นอย่างนี้ครับผมจับเฉียงๆแล้วก็ดึง อ่ามันก็จะบีบบีบสะบักได้ เกร็งตรงนี้ได้แต่ถ้าเล่นเป็นแบบ ตัว ปีกก็จะแบบดึงอย่างนี้แล้วก็ยืด ยืดแบบยืดจนสุดเลยแล้วก็ดึงลึกแทงศอกลึกๆเออมันจะมันจะไปเล่นเป็นปีกแทน นี่แหละความแตกต่างระหว่างแบบดึงสองมือกับมือเดียว อ่ะเราจะเล่นเป็นหลังช่วงบน ต้านนานหน่อย ถามว่าทำไมตอนดึงผมไม่ดึงตอนดึงอย่างเงี้ยผมไม่ช้า เพราะว่า พอมันดึงช้า มันจะไปออกแรงพวก forearm พวก bicep เนี่ยกล้ามหน้าแขนนะเยอะแต่ถ้าเกิดเราดึงเงี้ยปุ๊บ เราเราสามารถแบบใช้หลังบีบปุ๊บ contract หลังได้เลยเนี่ยปุ๊บเราค่อยๆต้านตอนปล่อยเอาเอาง่ายๆว่าถ้าเล่นหลังอ่ะปุ๊บดึงปุ๊บ ดึงแล้วก็ต้าน อ่าจังหวะต้านจะช้ากว่า อย่างเมื่อกี้ที่เล่นอ่ะดึงปุ๊บ แล้วก็ต้าน อันนี้แล้วแต่แล้วแล้วแล้วแต่ feel คนนะแล้วแต่ feel แล้วแต่เทคนิคอะไรเงี้ยแต่ว่าจังหวะผมเล่นน่ะมันจะเป็นประมาณนี้เออเล่นเล่นแล้วรู้สึกว่าเล่นเล่นหลังโดนเพราะว่าหลัง หลังเนี่ยมันเป็นกล้ามเนื้อที่มีหลายมัดอ่ะแล้วก็เล่นเล่นค่อนข้างยากต้องแยกประสาทดีๆอ่ะเออต้องแบบคอยควบคุม เพราะว่าอย่างถ้าสมมุติว่าเราเล่นหลังใช่ป่ะ แล้วเรา อ่ะสมมุติเราเราเราไม่ยืดตรงเนี้ย เราไม่ยืดอย่างเงี้ยเราเราขยับแค่เนี้ย มันโดนมันโดนแขนโดนพวก forearm เนี่ยตรงเนี้ย โดนแถวแขนแถวอะไรหมดแต่ว่าพอพอเรายืดสุดเงี้ยแล้วปุ๊บบีบเห็นไหมเนี่ย หลังมันมีการแบบ กล้ามเนื้อมันมีการยืดหดยืดหดเออแต่ถ้าเกิดว่าสมมุติเนี่ยไอตัวโดยเฉพาะไอตัวเคเบิลอ่ะที่อย่างเงี้ยบางคนขยับแค่นี้เองเนี่ยหลังมันแทบจะ ทำงานน้อยอ่ะเออถามว่าบางทีมันทำงานไหมมันอาจจะทำงานแต่ว่าเรา เราควบคุมมันไม่ได้ มุมมุมกล้ามเนื้อหลังผมจะเล่นแบบหลายท่าหน่อยอย่างท่าท่าแรกที่เล่นคือเป็นตัวไอ้นี่ใช่ป่ะ chest support ที่มันมีที่รองรับอกอ่ะที่เป็นเบาะรับอกอ่ะแล้วก็ machine ใช่ไหม machine คือจับอย่างนี้แนว แนวนอนอันนี้เป็นเป็นแบบเหมือนเหมือนเล่น barbell row ไว้แต่ว่าผมจะยืนแบบยืนประมาณนี้โน้มโน้มไปข้างหน้านิดนึง อืมแล้วก็เล่นแบบ vertical แนวตั้ง เนี่ยดึงขึ้นแนวตั้งอย่างเงี้ย อันนี้มันจะโดนตัวบ่าเนี่ยตัวบ่าตัวกล้ามหลังช่วงบนเพราะว่า ผมเป็นคนที่แทบจะไม่มีกล้ามหลังเลยเมื่อก่อนเมื่อก่อนใครที่เล่นเวทแบบสมัยก่อนด้วยเขาจะเล่นแบบสมัยนี้ก็ยังเล่นอยู่อะเล่นอกไหล่ท้องใช่ป่ะเพราะว่ามันจะแบบใส่เสื้อเต็มแล้วสวยแต่กล้ามหลังอะมันเป็นอะไรที่แบบเรามองไม่เห็นด้วยไงแล้วก็ ไม่ค่อยเท่เออเมื่อก่อนไม่ค่อยนิยมแต่เดี๋ยวนี้ผมว่าหลังอ่ะมันเท่อย่างน้อยคนที่หลังกว้างอ่ะหลังช่วงบนกว้างอ่ะตัวมันจะเป็นตัว วี เว้ยก็เลยต้องมาเล่นพวกหลังช่วงบนเสริม มันจะโดนพวกบ่าพวกสะพานคอด้วยเวลาเราดึงขึ้นอย่างเงี้ยอืมมันเหมือนมันเหมือนเล่นท่ามันเหมือนเล่นท่า upright row อ่ะแต่ upright row มันจะเป็นแบบโดนแค่ช่วงแบบบ่าไงอย่างเงี้ย แต่อันนี้ก็คือมันจะมีการใช้หลังตรงเนี้ยดึงขึ้นมาด้วยเนี่ยอย่างเงี้ยประมาณเนี้ย เออคล้ายๆคล้ายๆท่า upright row แต่ละคนมันจะมีตัวกล้ามเนื้อที่เป็นแบบ เป็นจุดเด่นเป็นจุดด้อยของร่างกายบางคนเล่นขาอย่างอย่างผมเงี้ย คือแทบจะไม่ได้ฝึกขาอะไรบ่อยอะแต่ว่ากรรมพันธุ์เป็นคนที่แบบอ่ามีต้นขามีอะไรอยู่แล้วเราก็จะแบบ ก็ไม่ได้ไปเล่นอะไรบ่อยมากเท่ากับพวกแบบอะไรที่เป็นแบบกล้ามเนื้อหลังไหล่อะไรเงี้ยอันนี้เป็นพวกกล้ามเนื้อที่เป็นแบบจุดด้อยเราก็ต้องแบบฝึกบ่อยหน่อย ปิดท้ายปิดท้ายวันนี้ เป็น reverse reverse fly ครับ ก็ปรับเบาะ เวลาผมเล่นนะผมจะไม่เอาอกชิดอย่างนี้นะเว้ยผมจะแบบนั่งถอยมาหน่อยแล้วเอาตัวโน้มไปอย่างเงี้ยเออเพราะว่า ระยะระยะดึงอ่ะเราจะได้แบบกว้างๆหน่อย ตัวสูงไงเนี่ยอย่างที่บอกอ่ะพอขายาวแล้วอันเนี้ยเบาะมันปรับสุดแล้วใช่ไหม มันต้องแบบเอนตัวช่วยอ่ะหรือบางทีบางคนเขาจะเล่นอย่างนี้เลยนะ แบบยืนอ่ะยืนแล้วอย่างเงี้ย อ๊บ เนี่ย คือ พยายามพยายามเล่นให้ครบทุกมุมอ่ะมุมมุมดึงอย่างนี้มุมดึงอย่างนี้ ดึงข้างล่างบีบ คือหลังอ่ะหลังมันเป็นอะไรที่แบบมันมันมีอีกเยอะนี่ขนาดเล่นแค่หลังช่วงบนนะถ้าเป็นแบบพวกปีกด้วยเป็น ตัว หลังล่างด้วยมันก็จะมีอีกหลายๆท่าที่เราจะต้องเอามาเพิ่มในโปรแกรมฝึกอะไรเงี้ยแต่ว่ามันก็จะเป็นช่วงแบบสลับกันไปนะผมก็ไม่ได้เล่นแบบ พวกท่านี้ตลอดบางทีมันแล้วแต่ feel ด้วยอ่ะคือผมรู้สึกว่า เล่นอ่ะบางทีเราก็เล่นเอาแบบเอาที่ตัวเอง happy อ่ะแบบเฮ้ยวันนี้อยากฝึกเครื่องนี้เอออยากไปเล่นหลังช่วงบนบ้างช่วงล่างบ้าง มันทำให้แบบไม่ไม่เบื่อเออ ครับ
กูนี่อยู่ใกล้มันเลยนี่ ก็แบบ ถ้าแบบเรา feel แบบเด็กเท่าเขาอ่ะเราจะรู้สึกแบบ ได้เต็มที่
โอเค ตัวเนี้ยบางทีเล่นเป็นเคเบิลผมเล่นเป็นเอตัวเคเบิลอะจับจับเป็นตัว X อย่างเงี้ยแล้วก็บีบ มันมันคือมุมเดียวกับเครื่องตัวเนี้ยเนี่ยแต่แค่เคเบิลเราจะจับอย่างนี้ใช่ปะ แล้วก็ดึงชืบ อ่าดึงดึงแล้วบีบตรงเนี้ย ชืบ ได้เหมือนกันหรือบางคนเขาจะเล่นเป็นแบบอย่างนี้ก็ได้ อย่างที่บอกอะหลังมันเป็นกล้ามเนื้อที่แบบโอ้โห detail ยิบย่อยแล้วก็เล่นได้หลายท่าเยอะมากๆ แต่ถ้าใครที่ไม่มีตัว อุปกรณ์หรือว่าไม่มียิมอะ ถ้าให้ผมแนะนำนะถ้าเล่นหลังท่าเดียวที่แบบดีพัฒนาได้ดีที่สุดคือดึงข้อ ตอนแรกว่าจะเล่น reverse fly ท่าสุดท้ายไว้แล้วพอพูดถึงแบบดึงข้อก็เลยแบบเอาซะหน่อยแถมหน่อยวันนี้สักสองสามเซต แต่ว่าผมไม่ได้จับกว้างมากนะผมจับประมาณแบบช่วงหัวไหล่ เวลาเวลาผมดึงอ่ะผมจะไขว้ขากันเว้ยเดี๋ยวดูนะเนี่ยผมจะไขว้ขาอย่างเงี้ย จริงๆมันไม่ใช่เทคนิคอะไรหรอกนะบางคนเขาก็ยกขาอย่างนี้ บางคนก็ไขว้ขาบางคนก็กางขา เดี๋ยวผมจะบอกว่าเพราะอะไร คืออย่างที่ผมผมไขว้ขาอย่างเงี้ย มันก็ไม่ใช่แบบว่าเป็นแบบเป็นท่าเป็นนั้นเทคนิคอะไรหรอกนะมันทำให้เวลาเราดึงอ่ะตัวมันไม่โยกไม่แกว่งไปมาอย่างเงี้ย เออเพราะว่าจุดศูนย์ถ่วงน้ำหนักอ่ะมันถูกถ่วงเอาไว้อย่างงี้ ขามันถูกแบบเนี่ยน้ำหนักมันจะอยู่ ตรงกลางลำตัวพอดีเออบางคนเขาก็จะห้อยขาแต่ของผมเนี่ย เราตัวสูงไงเนี่ยเห็นนะผม อีกนิดเดียวผมจะถึงบาร์แล้วอะแล้วพอถ้าผมห้อยขาสุดใช่ป่ะขามันก็จะชนพื้นเว้ยก็เลยต้องแบบ ห้อยขาหรือบางคนพับขาขึ้นอย่างเงี้ยเนี่ยยกขาขึ้นมันมันได้หมดอะครับแล้วแล้วแต่เทคนิคตรงนี้ไม่ใช่เทคนิคอะไรหรอก เพิ่งนึกได้ว่าเออจะถ่ายอาหารให้ดู อย่างอาหารที่กินวันนี้มื้อหลังออกกำลังกายใช่ไหมก็เป็นแบบมักกะโรนีกับสันในไก่ที่ทำไว้ตั้งแต่วันก่อนอ่ะสันในไก่ผม ผมใช้หมักอันนี้เว้ย เนี่ย ผงหมักสไปซี่อะไรเนี่ย อันนี้มันใช้หมักสำหรับไก่ประมาณแบบแปดร้อยกรัมเออแปดขีดถึงหนึ่งกิโล คือมันมีน้ำตาลอ่ะน้ำตาล ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเออคือส่วนใหญ่มันเป็นแบบ น้ำตาลแต่ว่าแล้วยังไงอ่ะคือมันใช้หมักไก่ตั้งโลนึงอ่ะเราก็แบ่งกินได้ตั้ง สี่ห้า มื้อคือเฉลี่ยเราก็ไม่ได้กินน้ำตาลในมื้อเดียวถูกปะเราไม่ได้กินไอ้แบบเนี้ยทุกวันอยู่แล้วคืออยากเปลี่ยน feel บ้างอะไรบ้างบางทีเนี่ยอย่างวันเนี้ยผมไม่ได้ทำกับข้าวใช่ปะตั้งแต่เช้ากินเป็นแบบขนมปังไข่ดาวแล้วก็มายองเนส อ่ะวันนี้อย่างมักกะโรนีก็ซื้อจากท็อปมาแล้วก็เอามากินกับไก่ที่เหลือวันก่อนอะไรเงี้ยคือผมจะทำ ทำกับข้าวอ่ะ แล้วก็เก็บไว้ในตู้เย็นถึงเวลาก็แบบบางทีขี้เกียจทำกับข้าวอะไรเงี้ยก็ซื้อมากินหรือแบบเนี่ยอย่างเงี้ยวันเนี้ยก็กินเป็นเนี่ยสันในไก่พริกไทยดำอะไรเงี้ยผมไปซื้อมาจากท็อปไงแล้วก็ เอามากินแล้วก็มีมีอีกสองแพ็ค อีกสองแพ็คก็จะเป็น สันนอกหมู แพ็คละสองร้อยห้าสิบกรัมเห็นไหม สันนอกหมูก็กินได้เพราะว่ามันจะมีพวกไขมันแทรกน้อยเนี่ยมันจะมีแค่แบบตามขอบขอบพวกเนี้ยเออแล้วก็เห็นนะ เป็นแบบเป็นเนื้อแดงซะเยอะอะไรเงี้ยก็ก็ไม่ได้แบบไม่ได้คลีนหรือแบบต้องแบบ เป๊ะอะไรขนาดนั้นนะครับเพราะว่าเราก็แบบไม่เราไม่ได้อยู่ในการแข่งขันเพาะกายหรือว่าเราจะต้องแบบไปประกวดไปอะไรพวกนี้คือคนทั่วๆไปก็กินกินแบบนี้ได้ เพราะว่าไอ้พวกน้ำตรงน้ำตาลอะไรเงี้ยคือเราก็เราก็ควบคุมแต่ว่าก็ไม่ได้แบบถึงขนาดจะต้องแบบวันนึงไม่กินน้ำตาลอะไรเลยคือเราออกกำลังกายเราเล่นเวทเงี้ยผมก็ต้องต้องการพลังงานจากน้ำตาลเหมือนกันนะครับคือ ใครที่ดูพวกนักกีฬาจริงๆพวกนักกีฬานี่เขากินน้ำตาลด้วยนะอย่างพวกนักฟุตบอลอะไรเงี้ยเห็นปะเวลาเขาดื่มเกลือแร่เกลือแร่มันมีน้ำตาลทั้งนั้นอ่ะ แต่อย่างอันเนี้ยกินเป็นแบบเป๊ปซี่ไงเป๊ปซี่แบบ ที่มันไม่มีน้ำตาล ก็แบบจริงๆก็มันคือการหา balance อ่ะมันคือการหาความสุขในการ diet แล้วเว้ยว่าเราทำแบบไหนแล้วเรา happy เราทำได้นานไม่ใช่ไม่ได้แบบโอ้โห คือตัดน้ำตาลเลยแล้วก็ทำได้อยู่อาทิตย์เดียวแล้วก็ก็เลิกอ่ะคือ การการ diet อ่ะมันต้องหาจุดตรงกลางอ่ะที่เราเรามีความสุขแล้วเราเราฝึกฝึกตรงนั้นไปอ่ะฝึกฝึกในการกินโปรตีนให้ถึงกินอาหารที่มันไม่แปรรูปอะไรแบบเนี้ยเออก็ค่อยๆพัฒนาค่อยๆปรับปรุงไปคือมันไม่ใช่ว่ามันน้อยคนครับมันน้อยคนที่มาถึงแบบว่าเออจะเข้าแบบ diet อ่ะชั่งน้ำหนักอาหารคำนวณสารอาหารคำนวณแคลอรี่อะไรพวกนั้นอ่ะอันนั้นส่วนใหญ่มันก็จะเป็นคนที่แบบว่าเล่นฟิตเนสจริงจังใช่ป่ะแต่สำหรับคนทั่วไปอ่ะก็ เอาประมาณนี้ก่อนก็แล้วกันนะผมก็อยากเป็นแบบเออเป็นตัวอย่างเป็นแนวทางให้สำหรับคนที่แบบเพิ่งเริ่มลดน้ำหนักอะไรเงี้ยก็ลองเอาไปปรับใช้ตามดูได้นะครับแล้วยังไงเราเดี๋ยวผมถ่ายมาให้ดูเรื่อยๆนะพรุ่งนี้เจอกันวันนี้ขอกินข้าวก่อน